เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่เราสู่ Mr_Arm_Gamer นะครับในเกม The Forest นะครับผมนะตอนนี้เรา ขอดู cutscene ก่อน เปิดสดๆอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็ตัดมาที่เรานะที่นั่งดูหน้าจออยู่ เอา จอพังแล้ว เอ้ย เครื่องบิน มีชิ้นส่วนที่แตกหัก ทำให้เกิดลมดูดสิ่งของออกไปนะ เห็นว่าเครื่องบินตกแล้วนะ เรายังรอดนะฮะ มันใครกัน โอเคครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้เรา มาแล้วเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกัน เราเล่นกับเพื่อนอีก4คนนะครับนะก็คนเดิมนะนะครับนะไอพวกคนเดิมนะ
3คนไม่ใช่เหรอวะ
ก็รวม
นับยังไงเป็น3เนี่ย
เออวะขอโทษขอโทษเราขอโทษ
เราไง ไอ้พูดเขาว่าเรา
มันไม่เหมาะสมเลยนะอิด
เออ
เหมาะเลย
แปลกๆว่ะอินพูดเขาว่าเราอ่ะแปลก
แปลกๆอ่ะเราขอโทษ เฮ้ยแต่ผมพูดว่ากูขอโทษนะกูขอโทษอะไรวะเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
เมื่อกี้พูด I'm sorry from my heart
Yeah, I'm so sorry.
แล้วก็ไปทางซ้ายเนี่ยจำได้ไหมอิด
ๆกินข้าวอยู่ไง
ไอ้เลว เฮ้ยเพื่อน
<laughs> ตัวเหี้ย <laughs> เนี่ยมึงขัดกับสิ่งพวกนี้แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงกันสักทีวะฮะ
รู้สึกถูกใจ เอาเฮ้ยเราด้วยดิ เฮ้ย
ไปกันดีกว่ายายแก่ทั้งหลาย
ไม่ได้เท่า
กรณี
เราต้องไปหาอะไรดีวะ
อัญมณีป่ะ
เกมนี้มันมีจุดมุ่งหมายอะไร เออ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราเจอถ้ำอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับนะก็เราเดินมาเมื่อกี้นะแล้วก็มาเจอตรงนี้ โอเคแล้วไงต่อ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้า โอเค โอ้โห
ถ้ำนี้ไม่มีทางอะไรต่ออิงมึงลืมแล้วเหรอเอ้ยมันต้อง C4 อ่ะ ใช่
ดูก่อน
พี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยิงเขาเผาของหินกันยิงหิวหิว
กด save เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีเทปเทปเทป
มีเรดิโอ
กด save
กดแล้วกดแล้ว
save save ยัง save ยัง
save แล้ว save แล้ว เผาของกินด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีเทปมีเทป
พอแล้วพอแล้วเยอะไปเยอะไป
ทำเลย
อ่ะปะ
กดตัว L ใช่ไหมอ๋อ โห
ตัวหนึ่งอะจำได้
นี่มันทางแยกนี่หว่าเราควรจะไปทางไหนดีวะ
เคยได้ยินที่บน
ไม่รู้ถ้ำนี้ไม่มีทางไปต่ออย่าลืมดิ
ลองมาทางตรงก่อนมา
เออมาทางตรงก่อน เอ้าเดินไปดิ
เอ้ย
เดินไปดิเฮ้ย
อะไรเสียงอะไรเนี่ยโคตรแสบหู ลงไหมลงไหม
ลง
ด้านล่างมี
ไว้ละ
เยอะด้านล่างเยอะด้านล่างเยอะทำ Molotov ก่อนทำ Molotov ก่อนด้านล่างเยอะเกิน
ขึ้นก่อนขึ้นมาก่อน
อุ้ยเชี่ยกูร่วง
เออ
ขึ้นมา
ช่วยบีมละ บีมเดี๋ยวก็ตายกันได้
เอา ถ้าเกิดไปช่วยกันเดี๋ยวไปช่วยอิดลงมาอิดมาช่วยเพื่อน
โดนดันล่วงมาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วเดี๋ยวใช้ยา
โอ้โหมันเก่งจังวะด้านล่างอะ ไปตรงไหนลงล่างเหรอ
เออ
ทางแยกเมื่อกี้ไม่ไปหรือว่ามันอาจจะทางเบอร์กัน
มันไม่รู้อะลองแยกมาทางนี้กันดีกว่า
อย่า
โอ้เสียงน้ำตกโคตรดังเลย
มันมีกล่องเฮ้ย flare เฮ้ยไม่ใช่ไดนาไมต์
เจออะไรไหมเหรอ
เออ
ไม่มีละเอาหมดละ ไอ้อ้วนหัวอิง
ไม่มีหรอก ข้างหน้ามีตัว โอ้ย
โอ้เยอะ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 
เฮ้ยใครได้จุดไดนาไมต์จุดไดนาไมต์สักลูกดิ
โอ้โหทำไงดี โอ้ย โอ้ยแหลกแหลก
ตาย
มีตัวอยู่หลังบีมบีม เราจะตายแล้วทำไงดี
กินยาดิกินยาผีเด็ก
โอเคได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
ยา
เราไม่มีอะไรแบบอ๋อมีผ้าอยู่นี่ว่ะเวน ไปต่อไหม
มา ต้องต่อ
ต่ออยู่แล้วไม่หนี
ทางน้ำนี่ไม่น่ามีอะไรไหมหรือมีวะ เราไม่สามารถไปทางน้ำได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีโดดลงมา
หนึ่งเรื่องวสอง
โอ้น้ำอยู่ดี ตรงนั้นมีทางขึ้นเหรอ
ใช่ตรงนั้นมีทาง
ทำปริศนานี่
อีกแหละ
ไหน เยอะไหม มีผีเด็กด้วยระวัง ระวังผีเด็ก
ไม่เด็กมันตัวใหญ่จังวะ
ไปต่อไปต่อไปต่อย่อย่อเพื่อนย่อ มีแคมป์ save save save
มีหม้อ เก็บไม่ได้
มีแฟร์นะตรงนี้
ทำอาหารด้วย
ใครโดนไฟ อ๋อ ด้านใต้ไม่น่ามีอ่ะ เดินขึ้นมาเลย เฮ้ย
มีเหรอ
อ้าวมันมีเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด เสียงแสบหูมันทำลายแก้วหูอะ อันนี้ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางเนี้ย เพื่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนอิงรอ
เออ มาแล้วน้องอีก เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะอิง
ไม่รู้ เฮ้ยปีศาจ
ตัวใหญ่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ฮัลโหลขึ้นมาก่อนอิง
ขึ้นมาเอง
แมงมุมแมงมุมแป๊บนึงครับ
อามปีศาจอาม
ดูศพที่มันกินนี่ โอ้
น่าเกลียด
ดูศพที่มันกินโหเมื่อกี้ตีจนกูเกือบตายเลย
นี่มีวิดีโอวันนี้มีวิดีโอ
ตรงไหนอ๋อ นี่ไงมันมีคีย์การ์ดอยู่
เพื่อ
ไปต่อวะมีทางไปต่อวะไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีกลับตรงนั้นก็มีทางแยกทาง
อ๋อ เย่กลับสู่ศักยภาพอีกรอบ
โอ้โห
โซเซรากูรายีบรเยกาเตอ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 
อันตรธฉัน
มันเปิดไฟว่ะ
เตอเตอเตอ ไปยังพวกเราติดถ้ำนี้มากี่ชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงเว้ย
ไปกันต่อไป
คอนเทนเนอร์นั้นมีอะไร
ไม่น่ามีนะอาจจะมีของอยู่ข้างในก็ได้
ไอมี circuit board นี่อิงที่ฟาร์ม circuit board
แบบไอเนี้ยแบบปลากระป๋องอะไรอยู่ข้างในประมาณเนี้ย
เออปุ้มปุ้ย
เรื่องคือกำปั่นอารมณ์เว้ย
เฮ้ยเจอของ
อะไรครับเพื่อน
ไม่ใช่ละ
เอ้ยกล่องทุบได้กล่องทุบได้ลองทุบดิเฮ้ยมี
ไม่มีเต่า
circuit board เพื่อน มี circuit board
มีเต่าเพียบเลย
circuit board circuit board เอาเต่าด้วยเอาไปทำที่ slider
พัสดุ
circuit board อ้ามทุบได้เลย circuit board
เฮ้ยเจอในนี้มีโน้ตเพื่อนเข้ามาในของเรามีโน้ต มีตารางนี่เข้ามาเอา
ไหนอะ แป๊บนึงนะ
ลองหา
โซดาเป็นของขาดแคลนมากแล้วนะ
อุ้ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างนอก
อยู่ริมทะเล นั่นน่ะพวกใหม่นะพวกใหม่นะยืนรอนะยืนหลังคอมมันนะ
กูลอยอยู่กลางน้ำ
เออพ่อแม่สั่งสอนให้อยู่หลังตรงเหรอ
กูอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ยิง
อยู่ตรงนั้นอ่ะบีมอยู่ไหนวะอยู่ในถ้ำเหรอ
ครูสอนว่าห้ามนั่งหลัง
อยู่ตรงถ้ำกูอยู่หน้าถ้ำ
ไอเด็กน้อย
ออกมาหันหน้ามาแล้วเห็นชื่อไหมเดินตรงไปเลย
เจอต้นไม้อ่ะ
ออกจากต้นไม้
เดี๋ยวนะ
หันหน้าดิ
เคยเห็นแล้วเจ
ลองหันหน้าสุ่มสี่สุ่มห้าก็เห็นเอง
อบัมเบอร์ควยแล้ว
หุบปาก
ผมไม่สวย
โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เรามาถึง ตรงทางเข้าถ้ำในป่าแล้วนะครับนะเป็นจุดที่2ของคลิปนี้ที่เรามาเจอนะครับนะก็เราเดินมาเรื่อยๆเลยนะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำอีกนะเกมนี้เป็นเกมที่เข้าถ้ำสนุกมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เมื่อกี้ที่ก็อยู่ตรงริมหาดนะแล้วก็เดินมาตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับนะโอเคปะเดี๋ยวเราเข้าถ้ำกันเลยนะ
ลงมาแหลกปะวะแหลก
แหลกเหรอ
ดูข้างบนดิเทพีเสรีภาพไว้อามดูข้างบนดิ
หายละ บีมลงมาเร็ว
บีม
เฮ้ยเพื่อนเราไม่เห็นแหลกเลยอะ
ใช่เหรอ
มีคนมารออ่ะบีม
ไหนว่าจะตาย
เฮ้ยเดี๋ยวฟ้า
เฮ้ยช่วยด้วย
ปาแฟร์กัน
โคตรชุลมุนอ่ะ
บีมอยู่ข้างบนอยู่เลย
ตรงนี้ก็มียากับบูส เนี่ยตรงนี้กล่องนี้
เกะกะ
มีสเปรย์
ไหนสเปรย์ไหนยา
นี่กล่องนี้
ทิมมี่ทอยได้แล้วโอเค
เนี่ยกล่องนี้จะสเปรย์ยัง
ไหนนะไหน นี่เหรอ
นี่กล่องนี้
ตรงนี้สเปรย์
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วสเปรย์นี่ ใช่ไหม
เฮ้ยอิมปัญหา
hair spray อะไร
ดัง
ไหนว่าสเปรย์อะไรของมึง
สเปรย์นู่นนี่
ตรงนี้สเปรย์
hair spray
นี่บีมนี่เนี่ย เข้ามานี่
hair spray
มีช็อกโกแลต
ขาดเทปอ่ะตอนนี้เทปขาด
อันไหนให้สเปรย์ไหนวะ
ในสุดอะข้างในสุดอะกล่องในสุดอะ
บิสมิลลาห์ลาลาบิสมิล
กล่องนี้
ไปได้ละ
ฮ่าฮ่า
มึงยังอยู่
มยันโยมยันโย
เงาเงี้ยวเงี้ยว
ทางนี้เหรออิด
แล้วตอนนี้มีโน้ตตอนนี้มีโน้ต
โอ้มีโน้ตเพลงชัวร์
ในแคนใหม่โคตรปั่นนะแม่งกวนตลอดเลย
โดโดเลโดมีซอน
มึงใหญ่เนอะ มึงใหญ่เนอะ
ปัญญาอ่อนไปในนั้นอะ
มึงใหญ่เนอะ ลูกอีลูกช่างดันเลย
แกนปัญญาอ่อนอีก
เฮ้ย
เฮ้ยลูกช่างดัน
ดีมากอิดอ้าวมันโดนอิงร้อนเลยอะ
อิงโทษ
อะไรรอหัวร้อนอะไรฮะไอ้ยักษ์
เฮ้ยไม่ต้องใช้เยอะเดี๋ยวมันมีใช้กับตัวอื่นอีกฮัลโหล
So sorry
From my heart
เอา so sorry เดี๋ยว
อ้าว ขอโทษจริงขอโทษจริงป่าวะ
ผ้าเพียบเลยกระเป๋าหลุยเนี่ย
โห
เอาเลยกระเป๋า
ผ้าที่ฟาร์มผ้า
ผ้าออกมาจากกระเป๋าหลุย
ในเกมเราบอกหายากในเกมนี้หาโคตรง่าย
หมายถึงอะไรเหรอ
ขอหลุยไง
อ๋อ
ผ้าเนี่ยพวกผ้าเนี่ย
เกมนี้มันมีแร่ธาตุเปล่าวะ
ไม่มีหรอก
ไม่รู้
นี่มีไดนาไมต์พูดง่าย
ทางนี้มีทางปะ ทางนี้มีทางนะเราควรจะไปทางไหน
เออ
เอาจริงเหรอเอาเฮ้ย
มีปะวะ ไม่มีทางทางนี้ไม่มีทางมีหัวใจ
ตอนนี้ยาตอนนี้ยาตอนนี้ยา
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีตรงนี้ทางตันตรงนี้ทางตัน
ฮัลโหลตรงนี้ยาตรงนี้ยา
เฮ้ยมีไฟฉายไฟฉายด้วย
เออ
มาไฟฉาย
ไหนว่ายาอีก
แล้วตรงนี้ก็มี flare
เก็บไปละ
ไปไหม
ไปดิลง
ไปเร็วไปเร็ว ลงไปเลยอย่าเพิ่งปาแฟ
เฮ้ยกูปา flare ลงไปให้เปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทางนี้มันมีทางลงอีกทางเดี๋ยวเสียของ นี่ไง
เสียอิง เสียอิง
ปาก
มึงยังเนาะ
จะปากครับ
ยังอยู่
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ลงมาช้าโอเค
ยัง
มึงยังเนาะ
ยังเยอะ การรอเลย
มีนี่พระพุทธศาสนาตรงนี้เว้ยเอ้ยไม่ใช่ดิพระเยซู
ไหนวะ
อ๋อไม้ กางเขนไม้กางเขนไม้กางเขน
Jesus Christ Jesus Christ อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงได้ละ
ตรงช่องแคบมะกา
Jesus Jesus
เอาอันนี้ด้วยเอา
ชุด นักประดาน้ำ
ปราน้ำ
นักประดาน้ำเลยเก็บยังเก็บยังเก็บให้ครบนะ
เอ้ยใส่ชุดคนจีนดิ
เออคือคนจีนอาร์มด้วย
ปาไปก่อนเถอะปะ
ไปดูดิพวกไม่ยอมเสียคนจีน
ถ้าเราเป็นกังฟูนะเว้ย
ใจสัสกังฟู
ไออิดมาเร็ว
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ขึ้นแวะข้างทางก่อนไหมหรือจะดำต่อไปเลย
ข้างทางก่อนดิข้างทางมียามีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ขอไปก่อน
ยาเต็มยาตันกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังอยู่
รอมีเด็กวะ
มีดิ
มีเด็กมีเด็ก เสียงเนี่ย โดดไปตายหา
ยังอยู่
ให้มันตกน้ำให้มันตกน้ำเลย
ยังอยู่
เด็กแค่จับน้ำมันจะตายแล้ว
พอเหอะ กูจะตาย
ใช่
เอายา
ใจไม่ออก
เรายาไป
เอาหมอนกดหัวเด็กได้เหรอวะ
มันแปลกัน
ร้อยเด็กจมน้ำ
ไหนยา
เฮ้ยตรงนี้มีอะไร
ออกซิเจนมีออกซิเจนอยู่ตรงนี้มาเก็บ
เก็บไปละจุดไฟหนาว
โอ้โหยา
โอ้นึกที่ลิง
ฮะ
โอ้ energy เหรอนึกว่ายา
เฮ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตตรงนี้ช็อกโกแลตตรงนี้ช็อกโกแลตเต็มเลย
ไหนเอามาไหน
สนิเกอร์สนิเกอร์
โอ้เต็มเลย เยี่ยมมากน้องรัก
โคตรเยอะเยอะ
ไหนยาไหนยาอีก
เกอร์กูเต็มนั่นแหละมีอยู่13อัน
อุ้ย flare เต็มเลยเพื่อนมาเก็บ flare ด้วย
มี Energy Drink อยู่ไหนวะ
energy drink อยู่ตรงบีมอะ
ไม่รู้
ตรงนี้มียา
เก็บไปละ
ตรงนี้ก็มี energy drink เพื่อนตรงเราอะ
กินแล้วกินแล้วเก็บมาเพิ่มมาอีก
ดุม
ไม่หรอกค่อยเดี๋ยวค่อยมันหมดเปลืองออกซิเจน
มันเปลืองออกซิเจน
โอ้
เอาละไออาร์มไปใส่หัวกะโหลกได้
ไหนอ๋อ
ข้างหน้า
โอเค
นี่ตรงนั้นมีหัวใจ เอ้ยยิงตากอกกันตรงนี้อะไรไม่รู้อ่ะยิงโอ้โห ดูแม่งพูดดิเอาไปใส่หัวกะโหลก
มาเป็นก้อนหินอะมันไม่ใช่หัวกะโหลกอะ เฮ้ยทางแค่นี้พวกมึงผ่านไปได้ปะลองดิ
ไม่ได้
อันเนี้ยได้ยัง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งมีตัวข้างในกูจำได้
อันนี้เข้าได้ยังเนี่ยอิงเข้าได้ปะเดินเข้าได้ปะ
ปล่อยเลยเด็ก
เย้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง เป็นแล้วเป็นแล้ว
ทำจมแล้วผมจะใส่นะครับ ตึ๊บ
พิธี
วู้ let's go baby
เฮ้ย let's go
ในพิธี
มีป่ะมีป่ะมีตัวป่ะ
เดี๋ยวมันก็มี
มี สวนปืนนะ
เอ้ยมา
เฮ้ยแถวนี้กระสุนปืน
ฟาร์มของ
นี่ตรงอิฐตรงอิฐมีกระสุนปืนตรงอิฐตรงอิฐตรงอิฐ
มีขวานด้วยใช่ไหม
เอาของให้ครบนะ
มีขวานอยู่ตรงเต็นท์ตรงนู้นขวานอยู่ตรงริมนู่น
ตรง นี้โน้ต
เอ้ยย้ำเอาของให้ครบจะได้ไม่ต้องเข้ามาเอาใหม่
นะโน้ตสอง
คัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์ไบเบิล
คัมภีร์ตรงไหนอะอ๋อได้แล้ว
เออคอม พีสองอันคอมพีสองอัน
นี่แล้วก็มีเป็นเดอะไลม์สโตน
โอเคได้เพนเนตดำตรงแล้วก็มีคัมภีร์ไบเบิลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนึงใกล้ๆแคมป์
ตรง อันนี้นี่ energy drink
ตรงนี้มีรูปอีก อัน
น้ำมันถังน้ำมัน เชือก
ไหนวะเนจี
ก็ตรงนี้มีโน้ตตรงนี้โน้ต
โน้ต เชือก
แล้วก็ขวาน
ปีศาจโง่นี่ขวานอยู่ไหนวะ
นี่
อันอยู่ตรงนู้นอะใกล้ๆกันอ่ะ
เก็บไอ้
เฮ้ยมีหนังสือตรงนี้มีหนังสือผีตรงนี้บีมหนังสือผีตรงนี้
อะไรวะ
เห็นแล้ว
ผี
เอาขวา Let's go boy
โอ้ว้า
ว้าว
What?
มีฉลามบัว
โอ้โห
ไม่มีไม่มีไออิดอะเรียบร้อยอิดหายไปแล้วช่างแม่งอ๋ออิดนี่ไงเจอ
ไงเนาะ มึงไงเนาะ
มีฉลามปะฉลามอะ
มี
มีไม่มีชยาม
ข้างบนนี่คืออะไรวะ
มีอาร์ม
ทางออก
มีซื้ออ่าง
เอาออกไหม
โอ้ เหมือนกลับมา ที่เดิม
มึงไงเนาะ
แต่ไม่ใช่ สำรวจก่อนสำรวจก่อนสำรวจ
แนะนำนะให้ดำน้ำแป๊บนึงแล้วใช้ไฟฉายของที่ประดาน้ำ
สำรวจสำรวจ เฮ้ย
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
Let's go
3 2 1 จัม
สโกนนาว
เกมนี้หรือลาฟลื่นกว่ากันนะเพราะว่าเกมนี้ลื่นกว่า
เกมนี้ลื่นกว่า
ลื่นกว่าภาพสวยเลยแหละ
ลาฟมันภาพแบบแนวการ์ตูนนิดนึงอะแนวแอนิเมชัน
ไม่ใช่นิดนึงอะการ์ตูนเลยอะ
มันไม่สมจริงเหมือนเกม
ซื้อให้กูนะ
กะลาลากรีนเฮลใช่ไหม
รับหรือกูซื้อเองวะ
อีเฮลนั่นก็เกินไปพี่กินเฮลอะ
ต้องกดตรงไหนอ๋อกดตัว E ขึ้น
กดตัวอีกดรัว
กดรอบเดียวก็ได้แล้ว
แล้วก็เกิดมาตรงเป็ด เฮ้ยภาพอย่างสวยอะดูดิ
ไหนไหน3 2 1เซอร์ไพรส์
ภาพอย่างสวยอะ
ๆฆ่าเป็ดกันเลยว่ะอิง
Surprise motherfucker.
ว้าวมีจุดได้ save ไหม
ต้องทำช้ำเหมือนเดิมอะ
โอเคครับผมท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีทางเท่านี้นะครับผมนะเราก็สร้างอะไรพวกนี้มาเสร็จแล้วนะก็ เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปนะครับผมนะ ทางเกม The Forest โอเควันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน